สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับ คลิปนี้ก็เชื่อมโยงไปในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนยูล้วนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะ มากันที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องของเมสันเมาท์นะครับก็มีหลายๆสื่อในอังกฤษอย่างเช่นเดอะไทม์หรือว่านักข่าววงในของทางเชลซีเนี่ยก็ได้มีการเล่นข่าวในทิศทางเดียวกันนะครับว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยได้มีการเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับทางเชลซีเกี่ยวกับการดึงเมสันเมาท์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่มีการตกลงเงื่อนไขกับทางฝั่งนักเตะได้เบื้องต้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางฝั่งแมนยูเนี่ยก็มีความมั่นใจนะครับที่จะสามารถบรรลุข้อตกลงทุกอย่างในการคว้าตัวเมสันเมาท์ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยที่จะมีการดำเนินการอย่างเป็นทางการในช่วงเร็วๆนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็ว่ากันว่าทีมงานของทางแมนยูเนี่ยจะมีการชี้แจงอย่างชัดเจนนะฮะว่าเขาต้องการเมสันเมาท์เป็นอย่างมากนะครับต้องการเซ็นสัญญามาร่วมทีมให้ได้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามก็พยายามเร่งแก้ไขให้เร็วที่สุดเพื่อปิดดีลนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ครับที่จะมีการรั้งตัวเมสันเมาท์ให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดข้อเสนอที่แมนยูยื่นเข้ามาเนี่ยยังไม่ถูกใจยังไม่เหมาะสมเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้เมสันเมาท์เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปจนหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับเหตุผลสำคัญที่ทางเอริกเทนฮากต้องการเนี่ยมีการเคาะกันออกมาครับว่าเทนฮากเนี่ยชอบกองกลางที่ pressing ได้มีความเก่งกาจนะฮะหรือมีคุณภาพแล้วก็มีในเรื่องของความฉลาดในการเล่นนะครับซึ่งเมสันเมาท์เนี่ยเหมาะสมสำหรับเอริกเทนฮากหรือเทนฮากมองว่าเนี่ยคือนักเตะโปรไฟล์ที่ใช่เลยนะครับแมนยูก็หวังว่าสถานการณ์ของสัญญาของเมสันเมาท์เนี่ยจะเป็นแรงกดดันต่อเชลซีที่จะต้องมีการรีบปล่อยเมสันเมาท์ในช่วงซัมเมอร์นี้ดีกว่าไปเสียเมสันเมาท์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแบบฟรีๆนั่นเองนะครับแมนยูก็เลยมั่นใจในดีลนี้เป็นอย่างมากนะครับตามข้อมูลจาก Daily Mail นะครับก็มีการเคาะกันออกมาว่าจะมีนักเตะ สิบสาม รายนะที่ไปแบบชัวร์ๆนะครับรายแรกเนี่ยก็คือฟิลโจนชัดเจนอยู่แล้วนะครับรายที่สองก็เป็นตุนเซเบ้นะฮะที่ช่วงเวลาที่ผ่านมามีอาการบาดเจ็บด้วยนะฮะแล้วก็ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักได้นะครับแล้วก็มีอีธานกาเบตนะฮะรายนี้ก็ confirm ก่อนหน้านั้นแล้วเป็นรายที่สามนะครับว่าแยกทางแน่นอนแล้วก็มีเอริกบายี่ที่ดูแล้วเทนฮากไม่น่าจะใช้งานนะฮะแล้วก็พร้อมขายในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยแล้วก็ในรายของอเล็กเตลิสนะฮะไปยืมตัวกับทางเซบีย่าโอเคเรื่องของผลงานก็จริงแต่ว่าภาพรวมในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยก็ มันทับกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือย้ายออกจากทีมนะครับเบรนวิลเลียมครับที่ไม่สามารถเบียดขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ก็น่าจะไปเช่นเดียวกันนะครับอีลองก้าครับนักเตะต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็เฟร็ดครับที่มีข่าวช่วงนี้กับฟูลแลมนั่นเองก็มีโอกาสย้ายเช่นเดียวกันแล้วก็ในรายของแม็กไวแนวรับวันนี้ต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอครับแล้วก็ที่ผ่านมาผลงานไม่ค่อยดีด้วยทำให้มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมกับไปหลายทีมในช่วงซัมเมอร์เช่นเดียวกันแล้วก็ในรายของดอนนี่ฟาเดเบกนะฮะที่กลับมาลงซ้อมได้แล้วแต่ว่าที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ใช่ว่าจะดีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะถึงเวลาแยกย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ดีเนลสันความชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือเจ้าตัวต้องการย้ายนะครับแล้วก็มีในรายของมาร์ซิยาวที่ผลงานที่ผ่านมาก็ขึ้นลงมีอาการบาดเจ็บก็อาจจะโดนพิจารณาการขายเหมือนกันหรือว่าแยกทางกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันแล้วก็มีวันบิซาก้าถึงแม้ว่าผลงานในช่วงหลังจะดีแต่ภาพรวมเนี่ยนะฮะเหมือนกับเทนฮากต้องการแบ็คขวาที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นกว่านี้เพราะฉะนั้นรายที่จะต้องไปก็อาจจะเป็นวันบิซาก้าก็ได้ถ้าเกิดเทนฮากเลือกที่จะเซ็นแบ็คขวารายใหม่นะครับจะไปขายดาโลก็ไม่ใช่ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนเพราะว่าดาโลเพิ่งต่อสัญญาเมื่อไม่นานมานี้นะครับประเด็นของเดียโก้คอสตาผู้รักษาประตูของทาง เอฟ ซี ปอร์โตที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยนะฮะตามรายงานจากอาโบล่าครับมีการระบุออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยเป็นผู้นำในการคว้าตัวเดียโก้คอสตาผู้รักษาประตูรายนี้ของ เอฟ ซี ปอร์โตในช่วงซัมเมอร์ซึ่งมีทีมอย่างเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยแต่ว่าแมนยูเป็นผู้นำนะครับอาเดน ราบิโอครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แมนยูเตรียมกลับมาล่าตัวแบบจริงจังอีกครั้งหลังจากที่นักเตะหมดสัญญากับทางยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากคอร์เรียเร่เดลสปอร์ตนะครับแมนยูจริงจังแน่นอนแล้วก็ตอนนี้แมนยูไม่มีภารกิจแล้วนะฮะหลายๆลีกก็เริ่มที่จะมีการปิดซีซั่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการพูดคุยจะจริงจังเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งในรายของคิมมินแจนะครับมีการระบุออกมานะครับว่าทางนักเตะก็มีความสนใจแล้วก็เตรียมอำลาสโมสรนาโปลีเพื่อย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนตามรายงานจากเอลมาติโนนะครับเป็นกระแสข่าว gossip ที่เล่นกันออกมานะฮะซึ่งแมนยูก็มีความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้มานานพอสมควรแล้วด้วยนะฮะนักเตะก็เหมือนกับมีใจเช่นเดียวกันในรายของราสมุสฮอยลุนนะครับมีการระบุว่าตอนนี้นะครับแมนยูเจอคู่แข่งนะฮะนั่นก็คือยูเวนตุสทีมดังจากลีกอิตาลีนี่แหละที่ให้ความสนใจนะครับเนื่องจากว่าทางดูซายวาราวิชเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมทำให้ยูเว่ต้องการศูนย์หน้ารายใหม่แล้วก็ฮอยลุนเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจซึ่งแมนยูก็ต้องเจอกับคู่แข่งที่เป็นบิ๊กทีมเช่นเดียวกันนะครับในการล่าตัวนะโอเคครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลเชื่อมโยงไปที่สโมสรแมนยูนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ